สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะออมก็จะมาอ่านคำทำนายไพ่ให้กับชาวราศีเมถุนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ว่าจะมีสิ่งดีๆใดมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ในเดือนตุลาคม 66 นี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ชาวราศีเมถุนว่าช่วงนี้พลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าการอ่านทำนายไพ่นะคะ เป็นการอ่านทำนาย โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆไปเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีต่อใจก็ปล่อยมันไปนะคะ ไม่ต้องเก็บไปนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกปักรักษา คุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ชาวราศี เมถุนนะคะ ขอให้เปิดออกมาให้ตรงให้ใช่ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับ คุณนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะว่า พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เก้าดาบ ช่วงนี้คุณอาจจะเครียดหรือว่ามีเรื่องให้คิดให้กังวลใจ บางคนอาจจะนอนไม่หลับนะคะ อาจจะนอนไม่หลับจากสิ่งที่คุณคิดคุณกังวลอยู่นะคะ เก้าดาบ ขออนุญาตปิดนะคะ เพราะบาง <laughs> ขอโทษ เพราะบางครั้งอ่ะ ส่วนมากเลยดีกว่านะคะ ส่วนมากไพ่ดาบจะไม่ค่อยผ่านนะคะ จะไม่ <laughs> ค่อยผ่าน AI เท่าไหร่ ฉะนั้นขออนุญาตปิดนะคะ โอเค ขออภัยนะคะ ไพ่ตก แปดเหรียญนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดหรือกังวลเรื่องเงินนะคะ เงินงานจะทำยังไงดี เงินอาจจะ เดือนนี้เงินอาจจะไม่ค่อยพอใช้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องมีสิ่งที่ใช้จ่าย ฉะนั้นคุณอาจจะ คิดเรื่องเงินนะคะ เรื่องการทำงานเนี่ย มีการลังเล มีความคิด จดจดจ้องจ้องนะคะ Page of Swords 10 ดาบ บางคนนี่ผ่านเรื่องอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ ขออนุญาตปิด 10 ดาบนะคะ บางคนอาจจะเป็นปัญหาการเงินบางคนอาจจะเป็น โดน โกงโดนหลอกโดนหักหลังนะคะ โดนทำอะไรลับหลังนะคะทำให้คุณเจ็บปวด นะคะบางคนอาจจะโดนหลอก ให้เสียเงินหรือ ในกรณีบางคนก็อาจจะ ด้วยสิ่งที่คุณทำด้วยสิ่งที่คุณเป็นเองก็ได้นะคะอาจจะเป็นภาระต่างๆนะคะทำให้คุณต้องหาเงินโอ้มีแต่ดาบทั้งนั้นเลยอะนะคะบางคนนี่นิ่งแล้วนะคะนิ่งแล้วหมายถึงว่าผ่านไปแล้วบางคนปลงได้แล้วปัญหาต่างๆนะคะมันเหลือแค่คุณที่จะ จัดการกับชีวิตตัวเองนะคะโดยเฉพาะเรื่อง เงินนะคะคุณกำลังจัดการ อย่างดีที่สุดนะคะพลังงานของคุณอาจจะ ดูหนักๆ <laughs> ดู dark ๆนะคะบางคนอาจจะเหนื่อยมากนะคะบางคนอาจจะคิดมากระวังเป็นโรคไมเกรนหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นมีอาการปวดหลังบางคนเป็นออฟฟิศซินโดรมได้เลยนะคะเนี่ย เกี่ยวกับกล้ามเนื้อทั้งหลายนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับอาการเหนื่อย จากที่ไม่เคยเป็นนะคะอันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่าดาบเยอะมาก พลังงานของความคิดนะคะความเหนื่อยเยอะมาก เรามาดูกันซินะคะว่า สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์ในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีเมถุน คืออะไรคะ สิ่งที่คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะสิ่งดีๆคืออะไร Queen of Pentacles นะคะจากพลังงานคุณที่ ดูเหน็ดเหนื่อยเรื่องงานเรื่องเงินนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนนะคะหรือคุณจะได้รับเงินมากขึ้นนะคะสิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะคะแก้ไขปัญหาในเรื่องเงินของคุณได้นะคะ Queen of Pentacles หรือไม่งั้นก็คุณจะสามารถ ผ่านพ้นไปได้นะคะจากการช่วยเหลือของ คนคนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นบุคลิกที่ เขามีเงินนะคะเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะEmpress นะคะ คุณบางคนเนี่ยรอลูกมานาน รอการตั้งครรภ์มานาน นะคะคุณจะได้นะคะ คุณจะได้เด็กเบบีนะคะหรืออย่างที่บอกถ้าใครมี ปัญหามีความท้าทายเรื่องการเงินนะคะคนที่ช่วยคุณได้เนี่ย คือคนที่คุณเคารพนับถือโดยเฉพาะคนที่ เป็นคุณแม่นะคะหรือคนที่คุณนับถือเหมือนแม่นะคะคนที่คุณบุคลิกที่ดูอบอุ่น นะคะ จะสามารถช่วยคุณได้นะคะหรือถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องการเงินคือคุณจะยิ่งมีความมั่งคั่งมั่นคงนะอันนี้คือความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็น Mother of Earth นะคะ พระแม่ธรณี นะคะ หรือถ้าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณสามารถขอพระแม่ธรณีนะคะ กรวดน้ำสวดมนต์สมาธิ กรวดน้ำขอพระแม่ธรณีได้เลย3ด้วยคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบความรักแบบเพื่อน มันจะดีขึ้นมากๆนะคะ สิ่งที่มาเซอร์ไพรส์คุณ นี่เห็นไหม คุณจะได้รับการปลดปล่อย The Fool จากที่พลังงานของคุณเป็นดาบนะคะ คุณจะมีอิสระมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอิสระจากความคิด อิสระจากโซ่ตรวน พันธการต่างๆนะคะ คุณจะออกมานะคะ แล้วคุณจะ รู้สึกปลดปล่อย คุณจะมีความสบายใจ คุณจะมีความสุข เห็นไหมหน้าตาแต่ละคนแต่ละไพ่นะคะ คือมีความสุขมากๆนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ และสิ่งที่คุณคิดคุณกังวลอยู่ คุณจะหายจากความกังวลนะคะ ไม่ว่าจากตัวคุณเองที่ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ หรือจากการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากที่คุณคนที่คุณนับถือจากคนที่เป็นแม่ เป็นคุณแม่ของคุณเนี่ยนะคะ หรือคนที่คุณนับถือเนี่ย มันจะช่วยให้คุณนะคะ ต่อยอดในสิ่งที่คุณเป็น ต่อยอดในสิ่งที่คุณทำได้นะคะ บางครั้งสิ่งนี้สิ่งที่คุณทำอาจจะ เขาเรียกว่า อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ แต่ว่า มันจะทำให้คุณมีความมั่นคงนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ยมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่คุณ จะต้องทำแล้วก็ทำให้มันมีความมั่นคงนะคะ เริ่มอันแรกคือคุณจะต้องเริ่มอิสระจากความคิดจากความทุกข์จากความกังวลใจซะก่อนนะคะ หรือไม่งั้นนะคะ คุณก็จะได้รับการ มีการสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่มีสภาวะ ในแบบอารมณ์สบายใจสบายใจแบบนี้ ขอให้คุณไปปลดปล่อย อย่างเช่นไปเที่ยวตามธรรมชาติก็ได้ หรือว่าแล้วแต่คุณชอบนะคะ บางคนอาจจะไปดริ้งก็ได้ อาจจะนัดเพื่อนพบปะสังสรรค์ก็ได้นะคะ อันนี้มันจะปรับสภาวะอารมณ์ของคุณให้อยู่ในความสบายใจมากขึ้น แล้วสิ่งที่คุณทำค่ะ คุณจะรู้จะได้เห็นวิธีการของมัน แล้วคุณจะได้ออกจากปัญหาออกจากความท้าทายของชีวิตคุณนะคะ คุณสามารถออกได้นะ คือไม่ว่าเดือนนี้หรือช่วงก่อนหน้านี้คุณจะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณจะมีทางออก คุณจะมีที่ปรึกษา หรือคุณจะต้องเข้าไปหาที่ปรึกษาคนที่สามารถให้คำปรึกษาคุณได้นะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วคุณจะมีวิธีการจัดการนะคะ คุณจะออกได้จากทุกปัญหาเลยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา แต่คุณจะต้องอดทน แล้วคุณต้องใจเย็นนะคะ คุณสำเร็จแน่นอนนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นในการ เริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณเพื่อความมั่นคงนะคะ 7 เหรียญ ก็ขอให้ได้รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ